พลังบุญวัดป่านาไหบ้านนาสะอาดตำบลนาสะอาดอำเภอสร้างคอมจังหวัดอุดรธานี สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้พัดขายดินพามาที่ วัดป่านาไหบ้านนาสะอาดตำบลนาสะอาดอำเภอสร้างคอมจังหวัดอุดรธานี มางานบุญผ้าป่าสร้างองค์พญานาคและฉลองพระอุโบสถ บุญกริยาวัตถุสิบอย่างการกระทำที่ก่อให้เกิดบุญเข้าถึงสวรรค์นิพพาน หนึ่ง ทานนมัยการให้แบ่งปันต่อผู้อื่นเป็นสิ่งของหรืออภัยทาน สอง ศีละไมยการรักษาศีล ห้า แปด สิบ และสองร้อยยี่สิบเจ็ดตามลำดับ สาม ภาวนามัยบุญเกิดจากการภาวนาทำจิตใจให้สงบทำสมถะเข้าใจแจ้งตามความจริง สี่ อปัจจายนมัยการอ่อนน้อมถ่อมตนเคารพบูชาคนที่ควรบูชาเช่นบิดามารดาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ห้า เวยยาวัจจมัยการขวนขวายช่วยเหลือผู้อื่นที่ชอบที่ควรหรือจิตอาสา หก ปฏิทานมัยการแผ่เมตตา เจ็ด ปัตตานุโมทนามัยการยินดีในการทำความดีไม่อิจฉาริษยา แปด ธรรมสวนามัยการฟังพระธรรมเทศนาคำสอนของพระพุทธเจ้าการอ่านศึกษาพระธรรม เก้า ธรรมเทศนามัยการแสดงธรรมให้ผู้อื่นฟัง สิบ ทิฏฐชุกัมมะทำความเห็นให้ตรงตามหลักธรรมความจริงมีเหตุผลเช่นทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว นั่นเป็นลักษณะของการกระทำที่ก่อให้เกิดบุญที่ชาวพุทธศาสนิกชนทั่วโลกทำกัน มีปัจจัยถ้าไร้บุญก็สูญเปล่าเหมือนมีข้าวไม่มีกับก็สับสน สร้างบุญเถิดประเสริฐยิ่งสิ่งมงคล จะบันดลสุขให้เราเพราะเงาบุญ บุญวิเศษยิ่งไม่มีอะไรวิเศษเท่าบุญ
อ้าวใช่แล้ว รอบแรกยังไม่จบ อ้าวขอให้ปังปัง ขอให้รวยรวย ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันเด้อ เออเดี๋ยวจะได้ ฉลองผูกพัทธสีมา ท่านไหนจะเป็นเจ้าภาพลูกนิมิต ลูกเอกลูกโทลูกบริวาร ก็ ติดต่อ ติดต่อ คุณคณะของคุณหมวยได้ เจ๊หมวย โอ้ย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  อ้าวแม่วันเพ็ญเด้อ โอ้ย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 
สนับสนุนโดยโครงการบ้านทรัพย์อนันต์บ้านพร้อมที่ดิน สองร้อย ตารางวา บ้านหนองคองหมู่เจ็ดตำบลหนองโกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม บ้านเดี่ยวชั้นเดียว สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องรับแขก มีลานจอดรถ มีรั้วบ้าน เนื้อที่ สอง งานหรือ สองร้อย ตารางวา ราคาขาย หนึ่งล้านห้าแสนบาท โปรโมชั่นพิเศษกู้ได้เต็มแม็กซ์ สองล้านห้าแสนบาท ทักแชทเพื่อรับโปรโมชั่นพิเศษ ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามครับผม